ถึงจะแตกต่าง แต่ไม่แปลกแยก bpt Bongpton YB เส้นทางแปลกแหวกแตกต่าง ชั่วดีเลวมีเป็นแบบอย่าง ถึงจะมีทางตันแต่ยังมีแสงสว่าง ให้ความรู้สึกเป็นแค่ชี้นำทาง ปีบมคติปล่อยไปกับเพลง ไม่ต้องรอโอกาสมันไม่ได้มาด้วยตัวเอง มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเด็กเรียนในนักเลง ถึงจะแตกต่างแต่ดีด้วยตัวเอง รู้ว่าอันตรายจริงๆจะก้าวออกไป จะพิสูจน์ตัวเองเลยเดินขึ้นคล่อมมอไซค์เราไม่รู้หรอกว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง คนมันอยากจะฝันนั้นเลยต้องเสือกทำใจ รู้ทางรู้ว่าบ้านเมืองมันอยู่ยากสึกจะเห็นแก่ตัวและไม่ฟังคนหมู่มาก ที่จะเอาความรวยมาวัดกับความสามารถ ขโมยความรู้สึกและยังทำลายธรรมชาติ ให้อนาคตมันเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้เวลาผ่านไปกูว่าลูกมึงก็ดูด มันไม่แปลกหรอกที่มีคนอื่นเขาปลูกทำให้คนไทยได้ยินแบบนี้มีความสุข ผู้รับใช้ประชาชนของเมืองสยาม ดูกี่ที่กี่ที่ก็ดูไม่มีมาตรฐาน ตรวจสุขภาพกันนอกสถาน ไม่ได้เจตนาจะเสือกไม่โดนประหาร
ที่คุณมองไม่ดีเป็นเพราะคุณน่ะคิดต่างขอแค่คุณน่ะคิดตามลองเปิดใจให้ไหลผ่านที่คุณมองไม่ดีเป็นเพราะคุณน่ะคิดต่างขอแค่คุณน่ะคิดตามลองเปิดใจให้ไหลผ่าน
แปลกและก็แตกต่างแดกพวกมึงห่างอย่างที่บอกคนกระจอกทำอะไรไม่กระจ่างในระหว่างที่เขียนแรปแนวฟิปโนโฟกูเป็นแนวฮิปฮอปมึงเคป๊อปกรุงโซกูเรื่องควันธรรมชาติมึงตกเป็นท่านสารเคมีแปลกประหลาดไม่ค่อยมากแต่มารยาทโอเคดีไม่ได้นั่ง wannabe เหมือนพวกนักเลงคีย์บอร์ดปล่อยควันตีปอดแล้วสอดใส่จินตนาถึงนาฬิกาตายแต่ยังไม่สายต่อเวลาเป้าหมายคนจะหายถ้าหัวมึงหมดศรัทธา300คนที่แตกต่างอยู่อย่างแปลกตาเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะโดนลือคนเป็นเรื่องธรรมชาติที่มันกระตือรือร้นอาจจะพ้นวันนี้แต่เราจะสนวันหน้าคนเติมมีวันพีแต่ไม่มีวันบ้ามึงเห็นแสงที่สลัวกูเห็นแสงที่เจิดจ้าพวกมึงแค่โยกหัวกู reverse ขับรถกู skirt เพลงนี้กู rebirth มึงจะกลายเป็นเด็กเนิร์ดกลับไปนั่ง in love กลับไปเตรียมตัวใส่ T-shirt แตกต่างเป็นอย่างกูกูห่างไกลมาจากมึงความสะพรึงทำมึงตะลึงล้มตึงที่มึงเพิ่งทำมาไม่เห็นสำคัญสักอันหนึ่งกันลึงกันอะไรไม่ไหวจึงเดินออกไปกูไม่ได้ดึงและกูไม่เคยสงสัยว่าทำไมมึงไม่คำนึง
ลุกเร็วภาพมันตัดสะบัดเวียงแต่เสียงเพลงยังดังอยู่ข้างในสมองเรื่องราวยังเป็นฉากตอนแค่คุณยังไม่ยอมเข้าใจ เพียงลองเปิดใจเปิดใจ Yeah ring ring ที่คุณมองไม่ดีเป็นเพราะคุณน่ะคิดต่างขอแค่คุณน่ะคิดตามลองเปิดใจให้ไหลผ่านที่คุณมองไม่ดีเป็นเพราะคุณน่ะคิดต่างขอแค่คุณน่ะคิดตามลองเปิดใจให้ไหลผ่านถามใจตัวเองดู แล้วคุณก็จะรู้ไม่ต้องตั้งกระทู้เพียงลองเปิดใจดูเพราะไม่มีใครรู้นอกจาก me and you ถ้าคุณอยากรู้เพียงแค่จุดเวียน